เหี้ยกูเหงาเลย ตายกูร้องไอพี่เฮ้ยเอลมันจะชาร์จเต็มน้อง
อ้าวไอ้เหี้ย
เออ
เอามาตาย
ปักเลย กูขึ้นไปเพื่อนลงมาหาโอ้ยพี่ไปทิ้ง
ไม่กูหลุด
ไอ้ที่ขวา
ที่หลัง
ไว้ดิ
มันตาย
กูร้องให้กูร้องให้
แต่เอาไปบ้างเนาะ
ไปลงไปขอแม็กหน่อย
ถอยบ้านแฟดแล้วบ้านแฟดแล้ว
ไปหาเพื่อนก่อน
ไม่ได้
กลับเลย
50 โลเนี่ยเฮียยาสิ
ถอยมาเลย
30 40ก่อน
มึงหนีไปทางบ้านแฟดแล้ว
โยนได้
ช่วยโอมก่อนเฮ้ยโอมมึงก็รอดได้ไง ไม่นะกูไปนะมึง
พี่อ่ะ
เจ็บเลย
ไปเจ็บ แปดที่หมดเลย
หมด
ตัว
ผมไม่ตายวะ
เรา
ตายวะตายวะ
เอาพี่กีตายกูซวยดิแบบ
สวนได้สวนได้ ไปช่วยซอย เอาเรา
ได้
เดี๋ยวน้อง ไอ้ทอมันข้ามมาทอมันแดงหนึ่งข้ามมาวิ่งหมด
ตายตายตาย
ไปพี่โอ
เออขอยิงแม็กนะใครยิงมันตาย
ห้าปุ๊บ
เกิดไกลจัด
เออ มุดมุด พี่นกเคาะได้วะ หาต้นไม้ต้นเขาดิ
ตรงไหนอ่ะ
แดงหนึ่ง
หลังคา
ข้ามเออลงแล้ววะลอยแล้ววะ
ไม่เห็น
ขนำ
เอ้ย
นี่จะปีน
ในบ้านละในบ้านละ
มา เข้ามาเข้าให้
วิ่งหมดเลย ในบ้านตัวหนึ่ง
ขอบตายก
ตายเลยตายเนาะ
เออโอ้โห มีนะหันไปเห็น
มันหนึ่งเหรอ
โลเฮียอะไรวะ
คณะบ้านเลยพี่โอ
วิ่งหมดป่ะ
หลังบ้านตัวนึง
เอาบ้าซอเดี๋ยวแทงให้
เอาบ้าน
เอาบ้า
จะปิดกูจะปิด เข้าไหน
ได้
หลัง
อะไรยิง
เอ้ยถอยเลยพี่ถอยทับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเดินเลย
ไม่มีมุมยิงว่ะ
เต็มเลย
ตายตาย
สวย
ต้องเก็บชุดเต็ม
คนละที่ไอ้เหี้ย
ดูคนก่อนมันเกิดมา
โอ้ยแดงเด็กเขาเต็มเลยพี่
เกิดมาวิ่งมาตัว
โอ้ระวังนะเว้ยโอ้ถอยมาร์เก็ตแล้วลืมเลย ถอยแล้วไอ้เหี้ย
น่าผิดอ่ะ
โอ้เยอะเยอะผมอยู่ในโรงพยาบาล
เซ็ตฟ้าใครวะกูดูดยาแล้วมา
ไม่ได้ทำหรอก
ฮะ
มันยิงกูมันยิงหัวกูตายได้
หลังโรงพยาบาลอยู่ไหนไม่รู้นี่มันนับอะรับจอดมั้ง
เจอ
โอเค
ไม่เดี๋ยวไอ้ตัว
นับกู
เก้เราไปเก้ด่วนเลย
พี่ยังอยู่เป็นเฮียแต่ไหนพี่ยังอยู่
ไม่ใช่มันก็ดีด้วยเท่าไหร่แค่
ทีมก็มาแก้ตัว
พี่มันเก็บตายแล้วมั้งพี่
มันชี้หลังมันชี้หลัง
ไอ้โอมโดดเลยน้องโดดเลยโอมขวาไม่มีคนถักนะ
มึงหมด
กูยิง เฮ้ยเฮียไป10เลยนะกูอ่ะก็หน่อยก็หน่อยเฮีย ก็หน่อยเฮีย
ดีกูไม่น่ามีประโยชน์
ก็หน่อยเฮีย
วิ่งดูวิ่งดู
ก็หน่อยเฮีย รับหนึ่งเฮีย
ไม่น่าทางใคร
หมดเลย
ไอ้ตัวหนึ่งก็ยังดีไอ้เฮีย
ฮะไม่ได้
คนละตัวแบ่งกันซ้ายที่ขวาเออที่ขวา
ขวาเหี้ยอะไรสัส
เอาหนึ่งเอาหนึ่งอย่าเปิดดิมึงอย่าเปิด
มันดีนะพี่
เนี่ยเซฟอยู่เท่าเดิมเลย แต่มันอยู่ไหนไม่รู้นะ
หน้าเขาตัวเปล่า
โอ้ยทำไมไม่เขาโคตรจัดเลยอะ
ไอ้แบงค์เต็มเลยอยู่เลย
เล่น
รู้ว่ามันพูดได้ครบแค่น่ะ อยู่รั้วหลังเหรอวะทำไมกูเหมือนไม่
รั้วหลังรั้วของรั้วของแล้ว
กูอ้อมของเลยมันเก็บของอะไรกันอ่ะ
เดี๋ยวแล้วกูอ้อมหลังไง
เอา
กลับเลยกลับเลย
เอ้ยรั้วเอา
นอกเข้าเราสองตัว
มึงเข้าเลยเข้าเลยไหม เฮ้ยกดปะครับฟังเรากดปะเอาเดี๋ยวหนึ่งสองสาม
อยู่รั้วนอกเลยฝั่งนู้น
หลังมาแดงไม่พี่
ทำไมหน้าพี่ตัวนั้น
ก็วิ่งไม่หมดวะ
โอ้โดนขวายิงไอ้เย้ย
กี่ตัวพี่
วิ่งแม่งก็หมดไอ้เหี้ยกูเบื่อว่ะ
บ้านมีเหรอ
รถบ้าน
หลังมาแดงก็มีน้อง
โลมีปะที่นี่โลไม่มี
กี่ขวาไปเลยพี่
อยู่หลังเลยรถบ้านไม่รู้อะ
รั้วนอกกับพี่เลย
น้ำแดงน้ำแดงเจ็บมากตายตายตาย
อยู่มุมนอก
เดี๋ยวตัวเดียวละ
เดี๋ยว
ไหนวะ
หน้าผมแน่นอน
ตายตายตาย
หลังรถบ้าน
ตายเลยวิ่งตั้งนาน
บ้านไหน
วิ่งหมดพอดี
ไม่ตายโอ้
ตีหนึ่ง
วิ่งหนีแล้วหนียาวเลย ตาย
อะไรแม่งไม่คมไอ้กล้องว่ากล้อง
ตัวอะไรพี่ลูกชุดเต็มปะ
ถ้าคมแม่งผม
ไม่ถึงให้เราวิ่ง มันโดนนะเว้ย
พี่มันถมมึงนะพี่น่ะ
ไม่มันไม่รู้กูมันไม่รู้กู
ไม่หรอ
ไม่รู้กูไม่รู้กู
หน้ากูตัวนึง ตายปะน่ะ
ปุ่มบักไม่ตาย
วิ่งตามแม่งเลยสองตัวเพื่อนกัน
สามหน่อมีคนนะลอง
โอ้วิ่งตามผมวะไม่มีทางตายอ่ะ
ข้างล่างมีป่ะพี่
มีตัว
เออเห็นปะ
เฮ้ยวัดเดอะฟัก
ข้างล่าง
พี่ละพี่ละ นับป่ะนับป่ะ
กูจะเอาตัวนี้ก่อน
เข้าบ้านวะ
สองสาม
เราตาม
ไม่เจอ
โตไป
พี่มีคนละตัวพี่
บัง
แต่หนึ่งแล้ว
พี่จะตายพี่
แดงใส่ตัวเลย
แต่ตอนนี้วิ่งหมดแล้ว
แม็กหมดเลย
ไม่โดนวิ่งหมด
เฮ้ยทนายยิง
เปลี่ยนปะเปลี่ยน
เอฟบีก็แบต
วิ่งหมดพี่
หลังคาบ้านเรา
พี่ของ
โอ้ตำรวจมี
เลยนะเลยนะเลยนะ
เอพีอยู่ไหนวะ
ครับครับ
ตำรวจก็มีเหรอ
ข้ามมาข้ามมาไอ้บ้าน
มาทำถอยนายล็อกอยู่
ข้างในอยู่บ้านแดงตัวนึง
ใช่เหรอ
นายล็อกอยู่
ใช่ใช่
เดี๋ยวลงปีหลังคา
ได้น่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยสามสามสาม
ราคาราคา
ในลงแล้วในลงแล้ว
ราคามันแดงหนึ่ง
ทันไม่ทัน
แล้วราคาตายแล้ว
วิ่งหมด
ทันทัน
วิ่งวิ่งวิ่ง
ทันทันในลงหลังบ้าน
ไม่ทันหรอกลงแล้ว
แตกแตกแตกได้กูได้
เฮ้ยสวย
เออได้กูได้
สวย
พีพี
สวยโอ้ย180
นี่ช่วยคีนยิงไอ้เหี้ย
เอาดีไหนอะ
มาคิดหารคนละ20
โทร
มันยังมาอยู่ครับอูเต็มเลยเฮ้ย
ไอชาปี้ไอชาปี้ต้อง
ต่อเยอะมากเลยครับ
ข้องตะเพียวต้องเอาชาปี้วะ
โอ้มันเห็นผมวะน่าจะดักผม
กูลั่นเลยดีมากไอ้เหี้ยเชิงอยู่เนี่ย
หายแล้วพี่ดาว
เฮียอู่เยอะจริง
โอ้หลับเลยเหี้ย
กูหลับเลยเหรอโดนไหนยิงวะ
เฮ้ยก็ดักเดียวกันเลยไอ้ดักเดียวเลยดัก
เอาเลยเอาเลยเหี้ยไปทางนู้นไปทางนู้นมันก็หลับอ่ะ
ไม่หลังหลังเข้า
หลังมาแล้วแล้วอย่างบ้านนี้แตก
แปดบ้านแปดมาสองตัว
หลับต่อเลยไม่น่าต่อเลย
ตามเลยเหรอ
ตายแล้วจ้า
เป็นคือมีรอย
โคตรเยอะ
ไหนดัก
ไอ้บุ๊กนาย
ข้างหน้ามีอ่ะ
นายมาคัดอะไรเนี่ยแถวเนี้ย
ใส่แม็กปืนครับจะได้เก็บได้ต่อ
เรามาเก็บ
ไฟก็
เรามาเก็บปากกาให้
เฮ้ยไอพี่พี่เคาะดิพี่
นะกูว่ากูอยากเก็บมาไข่ยิง
เรายิงไว้นี่ว่ะ
เต็มแล้วกูก็ยิง
ตายร่วงเลยปลาสวายร่วงเลย
โอ้ไอเคนเนี่ยมึงยิงฮันนี่ตายนะเคน
กูไม่มีอะไรแล้วพี่ฟุก
มากูมากูมาคุยเอามาคุย
ต้องไปแก้ก่อนพี่ลูกเก็บไปมันกูมายัง
เฮ้ยต้นไม้หน้าต้นไม้ไอ้ต้นไม้หน้าพี่
เออกูคิดว่ากูลืมไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนอีก
อยู่นะ
เฮ้ยมันถอย
โอ้ยเหี้ยมา
ไหนเจอความรักกูหน่อยไหมสัตว์
จังหวะเนี้ย
สามารถโคตรถึงเลยอ่ะ
เหี้ย
ผมจะยิงมันตายนะเมื่อกี้
ลงรักเธอเข้าแล้ว
เฮ้ยดักไฟลงเยอะเลย
ดูต่อไป
มาดิเหี้ยแรกเลย
เหี้ย
เดี๋ยวหน้าผมเลยหน้าผมสองตัว
นะ
หน้าผมเลยพี่
ตีเอ้ยพี่อันนั้นไม่ยิงอ่ะพี่นัทไม่เจอ
อยู่นะพี่เจอ ไป
อุ้ยเฮีย
เลย มีปะ
ปืนอะไรเนี่ย